เจกาญจน์โสภณ สุดกลั้นเผยความในใจถึงแม่และน้องพร้อมขอโทษที่ทำตามสัญญาไว้ไม่ได้ อย่างที่ทราบกันว่า เจกาญจน์โสภณ หรือ ออโต้ ลูกของ โบแวนด้า ได้เข้าร่วมรายการ เซอร์ไวเวอร์ เด็กฝึกของค่าย TADA Entertainment เพื่อเฟ้นหาตัวบุคคลที่จะได้เดบิวต์เป็นบอยแบนด์ในค่าย SONRAY Music ล่าสุดแม่โบโพสต์คลิปสุดกลั้นน้ำตาเผยความในใจถึงตัวเองและมะลิ หลัง อี พี ล่าสุดเขาก็ไม่ได้ไปต่อ ที่เจกล่าวกลางรายการทั้งน้ำตา ว่า แม่ลิ ที่เจขอโทษที่ทำตามที่สัญญาไว้ไม่ได้ แล้วก็อยากให้แม่กับลิรู้ว่าพี่เจเต็มที่ที่สุดแล้ว ขอบคุณแม่ที่สอนให้เจเดินด้วยตัวเอง วันนี้เจภูมิใจกับตัวเองมาก เจจะพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน จะเป็นศิลปินที่ดีให้ได้ ขณะที่แม่โบได้เขียนข้อความจากใจแม่บอกลูกว่า แม่ลิ มันคือเสียงที่เจเรียกแม่กับลิในทุกวันจริงๆไม่ต้องขอโทษครับ แม่กับน้องต่างหากที่ต้องขอบคุณเจ ที่วันนี้เจได้ทำตามสัญญาที่ให้แม่กับน้องแล้วครับ เจได้แสดงและทำให้แม่กับน้องได้เห็นว่าเจเข้มแข็ง พยายามอดทนมากแค่ไหน และที่สำคัญเจสามารถฝ่าฟันกับประโยคนั้นได้สำเร็จแล้วครับ สู้ต่อครับ ลูกหันมาก็เจอแม่กับน้องนะครับ แอท เจ ดอท คันโซปอน ขอบคุณน้องๆเด็กๆทุกคนสำหรับความรักและความเอ็นดูเด็กคนนี้นะคะ ขอบคุณพี่ยงและครูทุกท่านและทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ได้ทำตามความฝันนะคะ